เรียกไปบอกได้ประจำ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี
สวัสดีนะคะเจ๊วัน
นะครับเนาะ อ่ามาเบิ่งบรรยากาศอยู่
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะหาเก้าอี้ก่อน
หอประทับนะครับเนาะ มาเบิ่งเจ๊วรรณนำกันครับผมเนาะ
เจ๊วรรณเพิ่นสิ เหมาลอตเตอรี่มื้อนี้เพราะว่าลอตเตอรี่บ่ไปไสมาไสเลยเออ
มาตามต่อแนวทางของเจ๊วรรณครับผมเนาะ
อืม ลอตเตอรี่ก็รู้รู้เนาะค่ะเนาะว่าแต่ปู่เว้า
ไปแม่น มันจะปูเว้าคิดฮอดหลายมา
ปู่เว้ามื้อเช้านี่บอกว่าให้ไปเอาพญานาคเจ็ดเศียรสององค์
อย่างเดียว
อืม
บอกพี่เจี๊ยบ
อืมแมน
มันขึ้นไปก็บ่รู้เนาะมันก็ว่าเอามาแล้วแล้วลอตเตอรี่
<laughs> อื
<laughs> ปู่ว่าให้เอามาเอามาตอนนั้นเอาลอตเตอรี่มาบ่เกี่ยวกับลอตเตอรี่ปู่ว่า
ม อืม
อืม
นี่ค่ะจัดแล้วเจ็ดสองเจ็ดสอง
โอ
บ้านเลข้ที่ห้าเจ็ดสองล่ะเมื่อวานนี่เห็นอันรอยพญานาคเนาะค่ะเนาะ
อ่าเจ็ดสอง
ครับผม
ห้าเจ็ดสองนะครับ
แม่นค่ะบ้านเลขที่ห้าเจ็ดสองได้ห้าเจ็ดสองอีหลีนี่
อืม
ห้าเจ็ดสองตรงๆเลยค่ะ
ครับผม
สองใบอาจเป็นเลขท้ายก็ได้เลขอาจเป็นเลขท้ายสามตัวก็ได้เนาะค่ะมาหาให้เนาะ
ครับผม
ปูกับว่ามีรางวัลแต่ว่าอาที่มักก็คือมักอยู่แล้วคือเก้าเจ็ดปูบอกว่าให้ใส่ตั้งแต่ตองวดปูบอกกันว่าให้แต่งคันหามาค่ายเก้าสิบเจ็ดบาท
ครับผม
จนฮอดวันที่สิบหกมาหายังจำได้บ่ค่ะ
อืม ครับผม
มื้อนั้นที่มันเอารถมาถวายเนาะยังมื้อคืนมามันก็เลยมาหาปูนั่นล่ะแล้วก็ปูเลยว่าให้แต่งคันหามา
อืม
มื้อนี้ก็ให้แต่งคันหามาเด้
อืม
ค่อยสิตอบได้
ครับผม
ว่าถือบ่ถือ
โอ
อ
ต้องให้แต่ง
ืม
้
คันหามาก่อนมื้อนั้นบอกบ่ได้
ค่ะ
ครับผม
แมนแมนแมน
ก็เลยใส่ค่ายไปปูว่าใส่ถือเนาะค่ะ
อืม
ค่ายเก้าสิบเจ็ดบาท
อืม
นั่นล่ะค่ะคืองวดนั้นนะขันหาค่ายเก้าสิบเจ็ดนี่ค่ะให้
อืม
เอฟ ซี เพิ่นไปพิจารณาเบิ่งเราสิซื้อกลับไปกลับมาก็ได้เลขมันอาจสิมาโตเก่าหรืออาจสิมาโตวันฝันก็ได้
อืมฝันว่าไหนเอาไม่ดูหมู่บ้านมันสุดละมุน
โต โตฝันโตแรกๆแต่ตองวดนี่คือฝันได้ห้า
อ่า
อ่า
เจ็ด
ห้าเจ็ดค่ะต่องวด
ค่ะ ตองวดนี่คือห้าเจ็ด
อืม
แต่ว่าฝันมื้อวานนี่
เมื่อวานนี้ค่ะ
ฝันว่าอ้ายมาหาเฮงมาหา
อืม
อืม
อันพวกวันอยู่ในห้องในห้องเลยว่าย่านนะคะย่านโจรมาปล้นน่ะนะ
อืม
เลยพากันไปอยู่ในห้องนำกันหลายคนอัดกันห้องน้อยๆนะมืดก็มืดบัดนี้เลยอันเลขอ้ายมาหาเฮงถือมีดมาจังซี่ล่ะ
อืม
ถือมีดจะมาปล้นน่ะนะ
ครับผม
พวกวันเลขแทงก่อนเลยครับเลยจับมีดแทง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 เขาเอาไปในพุง
<laughs> โอ้ เฮ้อ
<laughs> แทงแทงแทงทองมาหาเฮงค่ะ
อืม
อย่าฟ้าอย่าฟ้าเจ๊วรรณมาสั่นดูบ่หนีว่าสิมาอย่างนี้นั่นสิมาบอกเลขได้เดี๋ยวนี้นั่น
อืม
เอ้าบอกเลขอีหยังนั่นเจ้ารู้ว่านี่ว่าปูเปลี่ยนเลขใหม่แล้วเด้ ปู่บอกให้ไปซื้อเอาเด้อเจ็ดศูนย์ว่าซั่นเด้
ครับผม
อ้ายเลาว่านะเลยไปบอกสู่แม่แม่ครูฟังบัดนี้แม่ครูอั่นเลยบอกแม่ครูว่าเอ้าอั่นเพิ่นนั่นมาหาเฮงมาบอกเลขเจ็ดศูนย์แม่ว่าซั่น
อืม อืม
แม่เลยว่าเก้าว่าซั่นจักเก้าหยังค่ะก็เลยตื่น
โอ
แล้วบัดนี้พอ้ดีไปจุดธูปอยู่วัดโนนจำปาได้เก้าศูนย์
อืม
ศูนย์เจ็ด
เจ็ด
อืม
มาตรงกันอีกอยู่
อืม
มาตรงกัน
นี่ล่ะค่ะหรือว่าเลขไข่มดแดงสิกลับมา
<laughs> เออวนออกจะได้เนาะ
<laughs> บ่แน่เด้อค่ะ
วนออกจะได้เนาะครับเนาะ
อย่าทิ้งหันทิ้งนี่ออกโลดเลขตัวใดนี่
อืม
อืม
เก้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์นี่มันซื้อมาแต่ต่องวดแล้ววัดก็ไปเอามาแล้วแต่ว่าปู่ว่าเก้าศูนย์นี่มีรางวัล
อืม
ปู่บอกเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะว่าเก้าศูนย์มีรางวัลแต่ว่าเจ็ดศูนย์นี่แต่ว่าเจ็ดศูนย์
ครับ อืม
มันก็มันก็ซื้อไว้แล้วซื้อไว้แต่ต่องวดคือกันเจ็ดศูนย์แล้วมันก็บอกว่าอย่าลืมเลขตัวเก่าเพราะมันฝันว่าได้ไปเฮ็ดงานโรงพยาบาลฝันว่าได้กลับไปเฮ็ดงานโรงพยาบาลคือเก่ามันน่ะมักเลขหาเก้าไหม
อืม หืม
ส่วนตัวชอบห้าเก้าเหรอคะเจ๊วรรณ
หา หาเก้ากับเจ็ดสองมันสิตามค่ะ
ส่วนตัวชอบห้าเก้าแต่ว่าก็หยิบไปทุกตัวแล้วแหละแต่ว่าตัวที่มากมาก
ค่ะก็คือหยิบลอตเตอรี่ไว้โตโตที่มักโตที่เอาหลายก็หมู่ปู่ว่าบ่ถูก
อืม
อืม
ก็คือไปเอาเก้าศูนย์หลายก็หมู่คือปู่ว่า
โอ้เก้าศูนย์เอาไว้หลาย
อ๋อ
แม่น
แล้ว
เก้าศูนย์นะคะท่านผู้ชม
ค่ะเพราะว่าเอาหาเจ็ดมาก็มีคนแบ่งก็แบ่งให้กัน
อืม
อ่า
แน่นนี่เนาะค่ะเนาะไอ้หอเอาหาแปดมาก็แบ่งกันหมดเอาตัวใดมาก็แบ่งกันหมด
อืม
ก็เลยเหลือแต่เก้าศูนย์บ่มีคนแบ่งไปมันหลายกว่าหมู่นี่ปู่ว่าอันหลายกว่าหมู่บ่แม่น
อืม อืม
อืม
แต่อันที่ว่าไปซื้อได้หน่อยมันก็สิมีเก้าเจ็ดตัวค่ะมันหายาก
เออมันหาบ่ได้แล้ว
ค่ะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าน่ะแต่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าน่ะหลายอีหลีแสดงว่าบ่แม่นปู่ว่าอันได้หลายน่ะบ่แม่นเจ็ดเก้าน่ะหลายอยู่ค่ะแต่ว่าเก้าเจ็ดบ่ค่อยหลายปานใด
เก้าเจ็ดเนาะ
ค่ะมันก็จองจองไว้แล้วล่ะค่ะเก้าเจ็ดกับมื้อวานนี้เพิ่นก็เอามาให้พอดีเลยได้เพิ่มขึ้นมาแหน่อันนี้ก็หยิบไว้เนาะค่ะเนาะเพื่อมันมันมีเลขท้ายสามตัวหรือว่าจั่งใดเนาะ
อืม ครับผมเจ็ดสองเจ็ดสองเนาะครับเนาะเพิ่นที่เพิ่นหยิบไว้เนาะครับพี่น้อง
อาจสิเป็นรางวัลเลขท้ายสามตัว เจ็ดสอง
นี่คือเจ็ดสองเนาะค่ะเนาะ
พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ปู่บอกว่าเท่าเทียนเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะเดี๋ยวรถเก๋งวันน่ะก่อนสิไปน่ะเขียดเขียดตะปาดไหมค่ะ
อืม
อืม
ก่อนมันสิโดดออกไปมันเลยเหี่ยวใส่ก่อนค่ะเหี่ยวเจี๊ยบแล้วมันก็โดดออกเลยค่ะ
<laughs> เออ
สงสัยมันบอกลาความจน <laughs>
<laughs> เออ
นั่นล่ะค่ะก็เลยเอ้าเพิ่นก็เอาไปเรียนนั่นนี่เนาะเพิ่นก็ได้อยู่มื้อนั้นมันก็เอาลงให้
อืม
แล้วก็ซื้อซื้อติดมือไว้แน่
อืม
เอาให้เจ๊วรรณขึ้นก่อน
แต่ว่าฝันก็ฝันว่าได้กินก่อนล่ะค่ะแล้วก็กำลังพากันไปออกไปกินข้าวพอดีค่ะได้เข้ามาในห้อง
เอาเจ๊วรรณขึ้น
อันเสียเขาเข้าบ้านดีๆเด้อท่านก็เลยพาเข้าบ้านล็อกประตูดี
อืม
จั่งใดอ้ายมหาเฮงอั่นคือทะลุประตูมาได้ คล้ายๆหายโตเข้ามายืนในในในบ้านได้จั่งใดนะเอามีดแทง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 
อืม เนี่ย อยู่บ้านเจ๊วรรณบ่ครับ
บ่ค่ะบ่รู้ว่าบ้านไผคือเป็นห้อง
โอ้จัก โอ้ครับผม
ห้องมืดมืดห้องประตูไม้จั่งซี้ล่ะค่ะ
อืมอืม
แทงทะลุเลยแทงทะลุอั่นประตูไปอ้ายเลยว่าอย่าฟ้าวเจ๊เจ้ารู้ปู่สิมาบอกเลขเด้อเนี่ยตัวใดล่ะอั่นเจ้ารู้ไปนี่ปู่บอกเลขเนี่ยเจ็ดศูนย์ว่าซั่นไปหาซื้อเอาเด้อว่าซั่น
อืม เจ็ดศูนย์เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ตรงกับบ้านเลขที่แม่ครู่ห้าเจ็ดศูนย์มาให้
ก็จน
อืม
แม่นค่ะก็จำจนจำได้เนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าแม่ครู่เพิ่นก็ได้ว่า
แม่ครูเลยไปหาเว้าสู่แม่ครูฟังบัดนี้แม่ครูเลยว่าเก้าว่าซั่นเก้าหยังน้อบัดนี้
อืมเก้าตัวเดียว
ค่ะบัดนี้ก็เลยตื่นค่ะก็เลยเอามาจับใส่กันล่ะเก้า
อืม
อ่า
เก้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นั่นล่ะค่ะ
ครับผม
เก้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ด
อาจสิ
ที่ว่า
ศูนย์นะคะ
อาจสิเป็นไปได้เนาะค่ะเนาะเก้าเจ็ดศูนย์
อืมมีโอกาสมาเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
มีโอกาสทุกตัวเนาะครับเนาะ
แม่นเก้าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดมีโอกาส
ก็คือเพิ่นฝันล่าสุดพี่น้อง
ฝันล่าสุดค่ะ
ครับผม
คืองวดนั้นล่ะฝันแต่ต่องวดได้สิบหกแต่ว่ามาฝันล่าสุดได้ห้าเก้า
ครับ
ก็ฝันว่าเลขออกห้าเก้าแล้วไปเอาคืนเอาไปคืนเงินเนาะค่ะเนาะ
อืม
แต่ว่าลอตเตอรี่เป็นหยังคือบ่ได้เงินเพราะว่ามันออกเก้าห้าก็ลืมคิดตรงนี้ไป
<laughs> มันก็บ่ได้ละเตี้ย
<laughs> ตาค่ะแต่ว่างวดนี้นี่ฝันว่ามาบอกเจ็ดศูนย์แล้วแม่ครูก็มาเติมเก้าให้หรือสิเป็นศูนย์เก้าเจ็ดแม่ครูก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะที่ไอ้ปู่บอกให้ไปหยิบลอตเตอรี่
อืม ครับ
เก้าสิบเจ็ดเป็นบ่ค่ะ
ครับผม
นั่นล่ะค่ะก็กลับไปกลับมาก็ยังมาวนเลขตัวเก่าคือเก่าค่าค่ายแม่สมพร
ครับ
อืม
แล้วก็ให้นกเจี๊ยบไปหยิบอยู่วัดโนนจำปา
อ่า อืม
ให้ไปหยิบเก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดให้หาให้ได้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าก็นั่นล่ะคันหาบ่ได้ก็เขียนเอาเพิ่นว่า
แม่นค่ะโทรเอาหันหันหาบ่ได้ก็โทรเอา <laughs>
<laughs> อืม
ว่าจะจับไว้หลายแล้วค่ะ
อืม
อืม
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่บ่เจ๊วรรณ
ค่ะวันวันซื้อไว้ค่ะมีห้าเจ็ดเจ็ดห้าค่ะห้าแปดแปดห้าแล้วก็เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์
ค่ะ อืม
แล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดค่ะห้าศูนย์ก็สิเอาอยู่เด้อค่ะบ่ลืมเพราะว่าเมื่อคืนนี้
อืมอืม อืม
ค่าให้มหาเฮงขี่รถพ่อไป
โอ
ครับผม
ก็ให้ค่าอันเอารถค่าเช่ารถบ่ค่ะ
้
ครับ
ห้าสิบบาท
อืม
ก็รู้ว่าลงท้ายห้าเจ็ดศูนย์คือเก่าบ้านเลขที่
อืม
ขี่รถแดงม้าแดง
ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ
อืมค่าเช่ารถห้าสิบบาท
อืม
แม่นค่ะ
แอดมินก็จักสิว่าจั่งใดก็มันก็
ฟังอั่นปู่บอกกับแม่สมพร
ทะ ตามปู่บ่ทัน
อืม
ฟังกับแม่สมพรนั่นแม่สมพรนั่นว่าอั่นปู่บอกให้ไปเบิ่งท้ายรถแก่เงินมาให้พ่อน่ะแก่อั่นกฐินมาให้พ่อวันที่วันที่สิบหกบ่ค่ะ
อืม อืม
วันที่สิบหกให้เอารถคันเก่ามานั่นล่ะ
อ่า
ห้าแปดเหรอ
ห้ามเปลี่ยนคัน
ห้ามเปลี่ยน
ห้าห้าแปด
อืม
ห้าห้าห้าแปดแต่ให้ไปเบิ่งท้าย ขันห้าบ่แม่นขันแปดเด้อค่ะ
อืม
ปู่ว่าขันห้าบ่แม่นขันแปด
อืม
แต่ว่าไปกลับเก้าสิบเจ็ดพันได้
อืม
คือว่าจั่งซี้หั้นนะก็เลยมาฟัง
<laughs> เออ เออ
ก็ยังมาหาเก้าเจ็ดอีกคือเก่า
ครับผม
เนาะค่ะเนาะมาวนอยู่ตัวเก่าแล้วนับเป็นเลขตัวนี้ล่ะห้าเก้าเจ็ด
อ่าซับวางอยู่นี่เนาะครับพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะ ซื้อกลับเอาค่ะ
อืม
อาจสิเป็นห้าเจ็ดก็ได้หรือเอาเก้ามาบัง
อืม
อ่า
<laughs> เตะเขาโกเตะเขาโกเจ้าของปู่
พิจารณาเบิ่ง
<laughs> ว้าย
อืม
เอาอย่าลืมนะคะ
เออ
พญานาคความยาวห้าสิบเมตร
อืม อย่าลืมแท้ๆพี่
อืม
แม่นค่ะ
น้อง
เพราะว่าสิสร้างแล้วดิกูว่า
สร้างเรียบร้อย
สร้างแล้วแล้วค่ะทั้ง
แล้ววันเฮ็ดดิ
อืม
สององค์
อืม
เออ
พญานาคมีจักเศียรปู่ถามเจ็ดเศียรข้างละจักเศียรข้างละเจ็ดเศียรอย่าลืมว่าความยาวมีห้าสิบเมตร
อืม ครับผม
อาจจะเป็นห้าศูนย์แม่นบ่ค่ะเจ็ดห้าศูนย์ก็ได้
ครับ
อืม
เพราะว่าปู่บอกให้ไปเบิ่งแต่พญานาคงวดว่าหันก็บอกให้ไปเบิ่ง
อืม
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 นี่ล่ะค่ะไปมันไปนับเบิ่งเศียรดีๆครบไปครบแล้วเออครบแล้วค่ะนี่ล่ะก็บ่ต้องตีหยังหลายพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ปู่ว่า
แม่น
อืม
ก็มาวนอยู่ตัวนี้
อืม
ตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
มหาเฮงแต่ว่าหาศูนย์ตรงกับงวดนั้นพอดีเห็นป้ายแดงเสียอีกดิ
เออ เออ ป้ายแดงเสียเอก
ศูนย์ห้าเมื่อเกินอยู่น่ะ
เสี่ยเอกก็ฝัน
ศูนย์
อืม
อ่า
ฝันเมื่อคืนนี่เสี่ยเอกมาเล่าความฝันให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังเลยค่ะ
เออเสียเอกฝันอีกแล้วพี่น้อง
ฝันว่าฝันว่าอันผิดกับเจ๊วรรณ
นอน
เฮ้
โอ้
ยเอาอีกแล้ว
เลยแล้วเลิกเลยเหรอ
ผิดในฝันเนาะพี่น้องเนาะผิดในฝัน
ในความฝันกัน
เออ เอาในความฝันนะพี่น้อง
ผิดเลยได้ครับรถไอ้คันใหม่หนีเนี่ยขับหนีเลย
ความฝันของเสี่ยเอกนะคะ
โอ
โอ้
อ่า
<laughs>
้
นะครับขี่รถใหม่หนีจากเมียตัวนี้
อืม
ครับผิดกันเลยขับหนีเลย
เออ
<laughs>
อ่าทะเบียนรถใหม่เสียเอกห้าศูนย์
ครับ ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้านะคะ
ศูนย์ห้าศูนย์เก้าอย่าลืมนะคะว่านกแก้วมันฮ้องจั่งใด
ครับผม
เออ
อย่าลืมศูนย์เก้านะครับ
เก้าศูนย์อาจมีเก้าศูนย์ปู่ว่ามีรางวัลบ่ค่ะ
ครับ
อาจสิบ่แม่นเลขท้ายสองตัวมันอาจสิเป็นศูนย์เก้าก็ได้
อืม เออ
<laughs> เพราะว่าปู่กระซิบแม่ครูให้ไปหยิบเมื่อวานนี่ศูนย์เก้า
ครับ
ครับผม
นี่ล่ะค่ะ
ศูนย์เก้ากับอ่าแปดห้าเนาะ
แล้วเลขเงินใบนั้นที่ปู่หยิบมาให้ก็คือหกศูนย์เก้า
อืม
แล้วมาตรงกับนกแก้วได้จั่งใดค่ะ
อืม
นกแก้วฮ้องแล้วทะเบียนรถคือมาตรงกัน
อืม อ่า
นี่ล่ะค่ะก็ลองไปเอาไปเสี่ยงเบิ่ง
พิจารณามึงเนาะ
ครับไปหยิบไปจับผู้ละใบสองใบ
เอาไปเขียนเขียนไว้ใต้หมอนแล้วไปฝันเบิ่งค่ะฝันดีค่อยลงทุน
อืมเป็น
อืม
นี่ล่ะค่ะ
แนวทางนะคะเนาะเป็นเพียงแนวทาง
ค่ะเป็นแนวทาง
ครับแนวทางครับผม
เท่านั้นนะคะ
ค่ะตัวเลขก็บ่ได้หลายตัวเพราะว่าปู่ก็เว้าวนไปวนมา
ครับผม
ค่ะ
ซื่อ
จ้ะ
ครับผม
ลองมาเขียนเบิ่งดีดีโลดคือวันเขียนเบิ่งทุกงวด
ก็มีมี มีแต่ตัวเก่าเนาะ
แม่นค่ะ
นี่เดี๋ยวเอาวนมาวนไป
เออวนไปวนมาอยู่หั่นล่ะ
เพราะว่า แม่นค่ะเพราะว่าลูกบอลเพิ่นก็บ่ได้หมุนไปไสดอกเพิ่นก็หมุนอยู่โว่งๆจั่งซั้นล่ะ
<laughs>
เพิ่นก็สิหล่นลงมาให้เฮาคือเก่าแต่ว่าอย่าลืมเนาะค่ะ
เออ
ปู่ยกมือจั่งซี้
อ่า
เรามือเราก็เฮ็ดจั่งซี้พร้อมจำได้บ่ค่ะเลขเลขที่ออกเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ปู่ก็บอกว่าโอเคบ้านเลขที่เสี่ยจวนเก้าสิบแต่ว่าเป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้
อืม อืม
เฮาก็ไปตีเก้าศูนย์สามกันเนาะค่ะเนาะยังไปตีเก้าสามอยู่บ้านเลขที่เสี่ยจวนเก้าสิบทำไมมีสามระวางสิเนาะ
อื ม อืม
ครับแม่น
นี่ล่ะคือเฮาไปตีเป็นไปตีเองอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้แม่นบ่ค่ะหันปู่สิเฮ็ดจั่งซี้ก็บ่แม่น
อืม
<laughs> ปู่ก็เลยต้องเฮ็ดจั่งซี้
ครับ
ห้าศูนย์โอเค
อื
โอเค
มโอเคแล้วว่าหา
ห้าศูนย์นี่โอเคเลยค่ะ
อ่า
เตะเขาโกอีกแล้วเนี่ย
<laughs> เออ
ซื้อตัวไหนบอกตัวนั้นเนี่ย
แอดมินก็สิได้หาไว้คือกันนะพี่น้องห้าศูนย์ศูนย์ห้า
อืม
ครับ
อืมค่ะ
เนาะ
พอมหาเฮงเป็นคนบอกเองปูถามมาขึ้น
จับไปหาไว้
อืม
ตอบปั๊บไม่ได้คิดเลยมหาเฮง
บ่ได้คิดครับผม
อืม จำได้บ่ค่ะงวดต้องหันที่ปู่ถามว่า
คิดบ่ทันคือกัน
แม่นค่ะ
มีไหมล่ะห้าศูนย์
ปู่ถามว่า จะให้วันน่ะให้ค่าค่ายให้ค่าน้ำมันแม่สมพรเท่าใด
อ่า
มันยังตอบไปเก้าสิบห้าแบบบ่ได้คิด
อืม
หรืออาจสิให้ปู่เป็นคนให้เว้าก็ได้จังซี้นะค่ะเก้าห้าน่ะ
ครับผม อืม
เพราะว่ามันบ่ได้คิดว่าสิเว้าเลขเก้าห้าออกมาจังซี้นะค่ะ
คิดบ่ทันแล้ว
นั่นล่ะค่ะค่าน้ำมันแม่สมพรงวดต้องหันเก้าสิบห้าบาทแล้วค่ารถมหาเฮงให้ปู่ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ค่าเช่าเนาะครับเนาะ
ค่าเช่ารถเนาะค่ะเนาะ
ขี่ขี่ในฝันเสียจอดเพิ่นฝันเกี่ยว
อืม
ครับ
ขี่ในฝันเนาะครับเนาะปู่ก็ว่าเอ้าสิบ่เช่าเอาซะเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เช่าเอาสิเช่าให้อั่นค่าเช่ารถปู่เท่าใด
จ้ะ
แอดมินก็จักสิว่าจั่งใดงวดหน้างวดหลังเนาะพี่น้องก็ว่าห้าสิบบาทเท่านั้นแหล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ แต่เลขห้าแปดแม่สมพรก็มักเนาะ
ครับผม
ค่ะแม่สมพรเพิ่นมักเพิ่นเพิ่นก็ลงทุนแต่ตัวนี้แม่นบ่ค่ะ
ว่าบ่แม่นหลายพันใบแล้วบ่พี่น้อง
อื
อืมเพราะว่าปู่บอกไปเอา
ม
เออ
เด้อค่ะ
หยิบมาแล้วหลายพันใบแล้วมาเอง
อืม
เพราะว่าปู่
เสียเอกหยิบอะไรออกมาอีก
<laughs> อืม
แต่ว่าเพราะว่า
เออ
เพราะว่าปู่น่ะ
โอ้ทะเบียนรถ
บอกว่า บอกว่าอั่นสัญญาแล้ว
เออ
ศูนย์ห้า
สัญญากับพ่อแล้วเนาะแม่สมพรสัญญากับปู่
ครับ อาอ่า
หันให้งวดนี้
ปู่บอกลงมาเอาเมื่อวานนี่เลยลงมาเอา
โอ
อื้ม
ว่าเลยเปล่าหยิบ
ครับ
โอ้
<laughs>
ได้มาแล้ว
โอ้เก้าศูนย์ห้า
ครับผม
เออ
ปู่บอกลงมาเอาเมื่อวานเรียบลงมาเอาครับ
อืม
ได้ตัวนี้แหละครับ
เก้าศูนย์ห้า
อืม
เอา
อาจมีรางวัลค่ะ
อาจมีรางวัลครับเก้าศูนย์ห้าเนาะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศก่อนที่ออกเดินทางไปรับ
มันตรง
ค่ะ
ปูพญานาคเจ็ดเสียน
ครับไปรับปู่ ครับผม
รอแม่ครูอยู่อ่าก็เลย
<laughs> ปู่ก็ว่าอยู่เจ็ดเสียนสององค์เอียงเนาะบัดนี้นึกว่าถามว่าไปเอามาไปลอตเตอรี่เอามาแล้ว
เออ
<laughs>
ค่ะเอามาอยู่ไสเนาะก็ไปเอามาไว้แต่ปู่ก็ท่านได้พาไปเอาโอ้ยลูกเอาลอตเตอรี่ปู่
เออ
เออ
ก็รอ
<laughs> ลอตเตอรี่ซื้อไว้
จ้ะ
รออีกเพราะว่าเพิ่นว่าตัวดีอยู่อยู่เศียรองค์ปู่ครับที่
รออีก อ่าที่จะไปเอามาวันนี้
อยู่เศียรนะ
ที่
ที่
ครับเด้อ
สินิมนต์มามื้อนี้
อัญเชิญเพิ่นมาเมื่อนี้
อ่า
เอา
ครับผม
ถ้าเบิ่ง
รอติดตามเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ว่าสิมีตัวใดเนาะครับเนาะ
อ่า
อยู่เศียรเท่านั้นอยู่อยู่เศียรหรือว่าหัว
อยู่เสียน อยู่เสียน
อืม
เพิ่นว่า
อยู่เสียนก็เป็น
แมน
อืม
อยู่เสียนก็เป็นเก้าคือเก่าตัวค่ะ
อ่า
เศียรมีเจ็ดแหม
อาเพิ่นว่าอยู่เศียร
ค่ะ
อา
หัวก็ตีเป็นเก้า
อา อยู่เศียรอยู่หัวจั่งซี้ล่ะ
เศียรเจ็ดเศียร เก้าเจ็ด เจ็ดเก้าคือเก่า
อา เพิ่นว่าซั้น ไม่เศียรก็ เศียรแปลว่าหัว หัวแปลว่าเศียร เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะครับเนาะ
แม่อืมนั่นล่ะค่ะ เศียรน่ะมีเจ็ดเศียร หัวน่ะแปลว่าเป็นเก้า
อืม
นะคะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
โอ้ แอดมินก็
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เอาใส่เออันนี้
ให้ค่าน้ำมันแม่สมพร
ไปบ้านต่างประเทศ
ครับผม
ให้มาวันที่สิบหก
อืม
เขายกกันเลยว่าว่า
ให้เอารถคันนั้นมา
ต่างประเทศ
อา
ไปกลับเก้าสิบเจ็ดบาทได้
อืมค่ะ
ครับ ไปกลับได้เนาะ
ไปกลับเจ็ดสิบเก้าไปกลับได้
อืม
อืมแม่
อืม
เฉพาะตัวนี้ที่จะเพิ่นบอกถึงตัวนี้ย่ำใดเพิ่นเพิ่นบ
อย่าลืม เฉพาะตัวนี้
อา
อกให้แต่ไปกลับเฉพาะอันเก้า
อืม
เป็นหยังคือบอกว่าเอ้าห้าแปดไปกลับได้คือบอกว่าจั่งซี้
เจ็ดเจ็ดเก้าเนี่ย
อา
อืม
คือบอกว่าเก้าเจ็ดไปกลับได้
ตลอดเนาะ
ครับผม
แม่นค่ะ
เอาพิจารณามึงค่ะ
ก็ให้เพิ่นไปพิจารณาเบิ่ง
ตัวใดก่อนรางวัลหลายกว่า เก้าเจ็ดรึเจ็ดเก้าก่อฮึ จำได้บ่เจ๊วรรณ
รางวัลหลายกว่าบ่ค่ะ
เพราะมันหลายกว่า
อา
มันอาจสิมาช้ามันอาจสิบ่ทันได้ฟังคลิปดีปานใดรางวัลหลายกว่าอาจสิเป็นเก้าสิบเจ็ดก็ได้
เนาะ อืม อา อันตัวหายากยาก
แม่นค่ะ เพราะว่าเจ็ดสิบเก้านี่หลายเด้อค่ะ
อ
นี่นี่เจ็ดสิบเก้าเลี้ยวไปยังเห็นเลย
ืม
แต่ว่าเก้าสิบเจ็ดบ่มี
อา
โอ
งว้ดต้องหันน่ะ
<laughs>
งวดต้องหันจำได้ว่าค่ะห้าสิบเก้าน่ะมันเอามาว่าซั่น
อา
ปู่บอกว่าไปเอาเก้าสิบห้าเด้อลูก เพราะว่าห้าสิบเก้าบ่มีรางวัลหลายส่ำเก้าสิบห้า
อา นั่นพี่น้อง
เห็นบ่ก็ยังได้อะค่ะหันบ่ปู่บ่ว่าจ้างก็บ่ได้โทรไปสั่งเพิ่นเพิ่นเลยหาให้ได้สิบห้าใบ
<chuckles> อ
ก็ได้พอดีลอตเตอรี่มาอีกก็เลยได้เลขท้ายสามตัวอีกสองใบสามสามหนึ่ง
ื ม อืม
พศเกิดเจ้าของพอดีสามสามหนึ่ง
ครับผม
พศสามหนึ่ง
อืม
เจ๊เอกก็มักก็เลยหยิบเอาก็เลยได้ล่ะค่ะ
เอา ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อรอติดตามไปนำกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ตามวันนี้นี่
อ่า ขอบ
ค่ะ
งานใหญ่บอกมาให้
อามีงานใหญ่ครับ
โอ้
อ่า ถ้า
ไม่รู้
เพราะ
เบิ่ง
ว่าจะ
ว่ามาไปฟังคลิปไอ้มหาเฮงมื้อวานนี่ตอนเช้า
อืม
อืม
ก็มาฟังเรื่องมื้อก่อนนี่บ่ค่ะตอนเช้าแม่นบ่ที่ว่ามามาหาว่าปู่แม่สมพรโทรมาแล้วยามมื้อเช้าก็มาหาปู่
โอ้
อืม
น่ะค่ะ ปู่ก็เว้าเรื่องนี้ล่ะตัวเลขตัวนี้ล่ะ
อืม
ครับผม
ว่าให้แม่สมพรเอา ตอนแรกก็ว่าห้าสิบแปดอยู่
<chuckles>
ขันห้าใส่ไข่ห้าสิบแปด
เออ
อืม
บอกไปว่ามายังมาลงถ่ายหาเก้าสิบเจ็ดอีกอยู่โอ้ยปู่
อืม ยัง
มื้อคืนนี่ก็ลงใน
เป็นหยังน้อ
ยังยังบ่หนีเนาะ
มื้อคืนนี่
ยังบ่ถิ้มตัวนี้อยู่
มื้อคืนนี่ก็ มาอีกอยู่มื้อคืน
อืม
วันที่เท่าใดปู่บอกว่าน่ะ
อืม
อีนางกอยแบบแต่งขันหามาเบิ่งดูสิเบิ่งดูค่ายถูกบ่
อืม อืม
ค่ายเก้าสิบเจ็ดบาทถูกต้องจนฮอดวันที่สิบหกอย่าลืมค่ะเดี๋ยวปู่ก็เว้ามาตลอด
อืม
นี่แหละค่ะตัวนี้หายาก
อืม หายาก
เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งอีกอยู่ค่ะ ไปเบิ่ง
อา
<laughs> สิไปหาเก้าสิบเจ็ดอีก
เอา <laughs> เอาตามนั้นนะครับ ขอบคุณแนวทาง
ค่ะ
ขอบคุณแนวทาง
จากเจ๊วรรณนะ
ค่ะ
จากเจ๊วันค่ะ
ครับเด้อ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาขอบคุณหลายๆครับนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ